Resident Evil รังสิตเป็นเกมฝีมือคนไทยโดยคุณเดอะตองทำออกมาครั้งแรกตอนปี 2007 ผลงานนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Resident Evil ช่วงปลายภาคแรก ไม่ได้เป็นเกมนะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ 6 นาที ที่มีมุมมองคล้ายกับการเข้าไปเล่น Resident Evil ตามชื่อเลยครับ Resident Evil ภาคนี้เกิดที่รังสิต โดยเราจะได้รับบทเป็นนักศึกษาสาวสุดเซ็กซี่ ที่ถือปืนสั้น ตะลุยดงซอมบี้ ที่เคยเป็นอดีตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยรังสิตก็ถือปืนลุยซอมบี้ไปยังสถานที่ต่างๆ เป็น location จริงในมหาวิทยาลัย มีหมามีเพิงสังกะสี และในตอนท้ายเธอได้ถือบาซูก้ามาสู้บอส แต่ก็สู้ไม่ได้ พอเริ่มเกมใหม่ก็เลยเป็นโซโล ใช้วิชาสามดาบกับดาบชื่อดัง แต่ถึงจะเอาฮาไปหน่อย วิดีโอนี้ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่ได้แสดงถึงไอเดียที่น่าสนใจ ว่าถ้าเกิดเรามีวิดีโอเกมยิงซอมบี้แบบไทยๆ หรือสู้ซอมบี้ในธีมมหาลัย คงจะเป็นอะไรที่สนุกไม่น้อย